นี่นะครับ เจอเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะครับ รถกระบะสีขาวนะครับ ให้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ให้แบบนี้กับรถเก๋งสีขาวคันนี้นะครับ นะครับ ว่าเขาจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ ตอนเช้าที่แยกมาบข่าระยองนะครับ กระบะน่าจะเป็นโตโยต้าสีขาวนะครับ คันข้างหน้านะครับ ให้ของลับนะครับ กับรถเก๋งคันนี้นะครับ มีการเบียดกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ชนกันนะครับ ข่าวเรื่องเล่าวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆนะครับ 6 โมงครึ่งนะครับ ที่แยกมาบข่านะครับ ใจเย็นๆกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ